ดำเนินชีวิตให้ลึกซึ้งและติดสนิทกับพระองค์ มากขึ้นแล้วมันมีคำสั่งว่าเราต้องอ่านพระคัมภีร์นั้นจะทำให้การอ่านพระคัมภีร์ของเรานั้นเนี่ยไม่รู้สึกขัดขืนรู้สึกเออมันน่าติดตามมากขึ้นและเมื่ออ่านไปมากขึ้นเนี่ยพระคัมภีร์นี่เป็นพระคำที่ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าก็จะสำแดงความจริงแก่เราเป็นลำดับไปเป็นลำดับไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบเก้าข้อเจ็ดถึงสิบสี่ด้วยกันนะครับ
คำบัญญัติของพระยาเวห์ดีพร้อม และฟื้นฟูชีวิต พระโอวาทของพระยาเวห์นั้นแน่นอน ทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา ข้อบังคับของพระยาเวห์นั้นถูกต้อง ทำให้ใจยินดี พระบัญญัติของพระยาเวห์นั้นบริสุทธิ์ ทำให้ดวงตากระจ่างแจ้ง ความยำเกรงพระยาเวห์นั้นสะอาดหมดจดถาวรเป็นนิจ กฎหมายของพระยาเวห์ก็สัตย์จริงและชอบธรรมทั้งสิ้น น่าปรารถนามากกว่าทองคำยิ่งกว่าทองบริสุทธิ์มากนัก หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งที่หยดลงจากรวง อนึ่ง สิ่งเหล่านี้เป็นที่ตักเตือนผู้รับใช้ของพระองค์ การรักษาข้อความเหล่านั้นก็ได้บำเหน็จยิ่งใหญ่ แต่ผู้ใดจะเห็นความผิดพลาดของตนได้เล่า ขอทรงชำระข้าพระองค์ให้พ้นจากความผิดที่ซ่อนเร้นอยู่ ขอทรงยับยั้งผู้รับใช้ของพระองค์จากการทำบาปโดยตั้งใจนั้นด้วยเถิด ขออย่าให้มันมีอำนาจเหนือข้าพระองค์เลย และข้าพระองค์จะไร้ตำหนิ และพ้นผิดจากการละเมิดใหญ่หลวงนั้น ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ทรงเป็นศิลาและผู้ไถ่ของข้าพระองค์ ขอให้ถ้อยคำจากปากข้าพระองค์ และการภาวนาในใจเป็นที่โปรดปรานเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์เถิด
มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นให้พิเศษและแตกต่างอย่างอื่นพระเจ้าทรงสร้างทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้นะครับพระเจ้าให้เรามีสติปัญญาเพื่ออะไรครับเพื่อให้เรามีความเข้าใจถึง วัตถุประสงค์และความจริงที่พระของพระเจ้าได้อย่างมากขึ้นและก็มากขึ้นนะครับแต่หลายๆครั้งที่เรา เราทราบเรารู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่างแต่เราไงไม่ค่อยทำตามในสิ่งที่ พระคัมภีร์บอกอย่างเช่นอะไรล่ะเราจะเคยได้ยินมีการสร้างหนังซึ่งยิ่งใหญ่มากประมาณ ห้าสิบกว่าปีแล้วมั้งเรื่องบัญญัติสิบประการบันทึกไว้สร้างมาจากพระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบข้อหนึ่งถึงสิบเจ็ดแล้วก็อยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ห้าข้อหกถึงยี่สิบเอ็ดนะครับคำว่าบัญญัติสิบประการถึงสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติไว้เนี่ยหนึ่งอย่ามีพระอื่นใดเมื่อมาเชื่อพระเจ้าแล้วก็ขอให้มั่นคงอย่าเป๋อย่าวอกแวกให้เชื่อว่ามีพระเจ้าสองอย่าทำรูปเคารพสำหรับตนอย่าทำรูปเคารพสำหรับตนเช่นอะไรเดี๋ยวนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นรูปเคารพสำหรับคนหลายคนคืออะไรครับ มือถือตื่นเช้ามาสิ่งหนึ่งที่เราจะเรียกร้องขวาคว้าหาก่อนสิ่งอื่น นอกจากคู่ชีวิตเราแล้วก็คือมือถือแต่จริงในทางพระเจ้าบอกว่าให้นึกถึงพระเจ้าก่อนการที่เรานึกถึงสิ่งใดอะไรบ้างอันนี้คือรูปเคารพที่เราสร้างขึ้นนะครับอย่าออกพระนามพระเจ้าอย่างไม่สมควรคืออย่าเอาเรื่องพระเจ้าไปพูดเล่น ต้องให้เกียรติพระองค์นะครับจงระลึกถึงวันสะบาโต ซึ่งถือเป็นวันบริสุทธิ์ นี่หมายถึงนี่เป็นคำสั่งระลึกถึงคือต้องมาข้อที่ห้าคือจงให้เกียรติบิดามารดา ของเราที่ข้อที่หกคืออย่าฆ่าคนแล้วก็อย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขาอย่าลักทรัพย์แล้วก็อย่าเป็นพยานเท็จอย่าใส่ร้ายใครแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสิบคืออย่าโลภอย่าขโมยของเพื่อนบ้านอย่าโลภเอาภรรยาของคนอื่นมาเป็นของเรานะครับอย่าเอาทาสของใครมาเป็นของเราอย่าไปขโมยสัตว์ซึ่งไม่ใช่ของเรามาเป็นของเราหรือเอาสิ่งของเพื่อนบ้านมาเป็นของเรานี่คือบัญญัติสิบประการหลายครั้งเนี่ยนะครับเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราอ่าน อ่านมากมายบางคนอ่านมาหลายรอบแล้วตัวเองก็คิดตัวว่าตัวเองเนี่ยรู้เรื่องแล้วเข้าใจแล้วนะครับแต่บางครั้งเราเลือกเราเลือกในการในสิ่งที่เราเข้าใจในพระคัมภีร์อะไรที่เราดูแล้วง่ายเข้ากับเราได้เราก็เลือกเอาสิ่งนั้นไว้อะไรที่เราดูแล้ว โดนดีกว่า ยกไว้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเราเราจะหลบเลี่ยงไปนะครับเราก็จะเลือกทำในบางอย่างแล้วก็ ไม่ทำในบางบางอย่างตามที่ท่านพูดตามใจของเราและสิ่งที่หลายคนคิดว่าน่าเบื่อสุดก็คือการทำตามพระวจนะที่พระเจ้าบอกเราคนที่เติบโตทางพระเจ้าคนที่พระเจ้าอวยพรเยอะเพราะเขาสามารถทำตามและในกระบวนการทำตามก็จะมีซับซ้อนอีกพระเจ้าอ้าวทำตามแล้วทำไมไม่ได้ล่ะพระเจ้าบอกให้อดทนรออย่าบ่นขั้นตอนมีหลายขั้นตอนมากการกระบวนการที่มาอยู่ทางพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าเกือบจะอวยพรอยู่แล้วเชียผมยกตัวอย่างภาพของการขุดเพชรขุดเจาะเพชรมานานมานานแล้ว เอ๊ะพระเจ้าเนี่ยบอกจะอวยพรไหนจะให้ลูกๆก็อธิษฐานมาเนี่ยปีนึงเนี่ยสองปีไม่เห็นมาที เดี๋ยวอีกเจาะเดียวเนี่ยจะนั่นแหละสงสัยไม่ใช่แล้วมาผิดทางละหาพระเจ้าองค์อื่นดีกว่าเลิกไปเป็นอย่างนั้นนะครับดังนั้นเราก็ต้องมีความอดทนและเพียรความพยายามนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่พระเจ้าสอนเรา เพื่อให้เราสามารถจะเดินในวันข้างหน้าพระวจนะพระเจ้าคือเมื่ออ่านแล้วอธิษฐานตามนี้สิ่งนี้ในทุกข้อพระเจ้าสัญญาว่าจะให้ทุกข้อนะครับแต่ในบางสิ่งซึ่งในไม่ได้บัญญัติในนี้พระเจ้าให้ไหมก็ให้แต่ดูดูตามสมควรเราสามารถจะขอได้ทุกอย่างนะครับยกเว้นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องกิเลสตัณหาซึ่งผิดศีลธรรมเราสามารถจะขอสิ่งและอีกสิ่งนึงที่เราจะขอได้คือคู่ครองที่หลายคนใฝ่ฝันหาเพราะขอได้แต่พระเจ้าก็จะอะไรพระเจ้าก็จะรู้ว่าถ้าได้ไปมีปัญหาแน่พระเจ้าก็ยังไม่ให้หรือบางคนพระเจ้าบอกว่าให้อยู่เป็นโสดดีแล้วถ้าเกิดได้ไปเนี่ยมันไม่คุ้มกับที่ อยู่คนเดียวดีกว่าพอเป็นคริสเตียนเนี่ย พระเจ้าสอนว่าอะไรครับ หากเรารู้ว่าอะไรดีแต่ไม่ทำรู้ว่าดีแต่ไม่ทำสิแม้แต่รู้ว่าดีแล้วไม่ทำสิ่งนั้นเป็นความบาปด้วยอะไรก็ตามแต่ที่เราทำความดีทำความดีแบบปิดทองหลังพระคือทำความดีแล้วไม่ได้ต้องการให้คนอื่นมานั่งเห็นสิ่งใดที่เราทำแล้วไม่บอกสิ่งที่พระเจ้าจะอวยพรกับเราเนี่ยจะมากมายกว่านั้นมาตรฐานพระเจ้าเนี่ย มั่นคงและแน่นอนเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงมีไว้เพื่อให้เราทำตามเพื่อให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็บรรลุเป้าหมายของเราได้เมื่อเราเป็นลูกของพระองค์แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ดีว่าชีวิตของเรานั้นเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์ ลึกซึ้งและที่แท้กับพระองค์ด้วย นะครับชีวิตถึงจะเกิดผลเพราะว่าพระองค์ไม่ใช่แค่องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่เรามาแค่เพียงมาขอพรมาให้รักษาโรคเราเท่านั้นแต่พระเจ้าเป็นพระบิดาผู้ให้กำเนิดเราและกำหนดชีวิตเราความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าที่มีต่อกันนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนอกจากพระเจ้าแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีความผูกพันคือคำสอนของพระองค์ที่เราเรียกว่าพระคำของพระเจ้าหรือพระวจนะของพระเจ้านะครับเราต้องมีความสัมพันธ์อย่างเหนียวแน่นเราต้องมีเวลาที่จะอธิษฐานเฝ้าเดี่ยวเราสามารถจะปรึกษาหารือกับพระองค์ได้ด้วยก็ต้องตัดสินใจทำทุกอย่างเนี่ยให้อยู่บนเส้นทางของพระองค์นะครับเมื่อเราทำได้เนี่ยทำนานวันไปเนี่ย แล้วเราก็จะรู้สึกถึงว่า พระองค์ยิ่งใหญ่พระองค์รักเราแล้วก็ เราก็จะรักพระองค์แล้วก็มีบางอย่างที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยพอมาเชื่อพระเจ้าแล้วก็ทำให้ เรารักพระเจ้าน้อยกว่าเงินทองเพราะคนหลายคนเนี่ยตั้งใจว่าเมื่อมาเชื่อพระเจ้าชีวิตจะต้องร่ำรวยขึ้นเราก็เลยมาขอให้พระองค์อวยพรเราในเรื่องนี้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ถ้าเราได้เงินทอง สมใจเรา เมื่อนั้นเราก็จะเป็นลูกที่รักพระองค์ลูกที่ดีของพระองค์นะครับเรื่องของจิตใจนั้นเกี่ยวข้องกับ อารมณ์ของเราด้วยเพราะความรักเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์นะหากเราเชื่อในพระเจ้า สิ่งหนึ่งที่เราต้องคือเราก็ต้องทำตาม คำสอนทำตามพระคำของพระเจ้าทำตามพระวจนะของพระองค์ในเรื่องความเชื่อและการทำตามพระวจนะนั้นเนี่ยนะครับสำหรับคริสเตียนแล้วก็เพื่อที่เราจะได้ลูกที่น่ารักของพระองค์ชีวิตเราก็จะมีความน่าเชื่อถือในสายตาของทุกคนโดยเฉพาะ ในปัญหาของครอบครัวที่เกิดขึ้นไม่น่าเชื่อถือของคู่ครองด้วยกันเองที่มีพฤติกรรมที่พูดไม่ตรงพูดตรงๆคือไม่ซื่อสัตย์ชีวิตครอบครัวจะไม่มั่นคงจะอยู่ด้วยความหวาดระแวงกันนะครับการที่มนุษย์เป็นคนบาปเนี่ยนะครับจึงขาดความน่าเชื่อถือไม่มีใครเชื่อถือแต่สำหรับพระวจนะของพระเจ้านะครับในทุกถ้อยคำนะครับ น่าเชื่อถือพวกเราทำตามพระวจนะของพระเจ้าเชื่อและทำตามได้เราก็จะกลายเป็นคนที่น่าเคารพมีเครดิตสูงและน่าเชื่อถือไปโดยปริยายเพียงเพราะแค่เราทำตามพระคำของพระองค์แค่นั้นเองลักษณะของพระวจนะของพระเจ้าหรือพระคำของพระเจ้าว่า สิ่งที่เราทำไมเราถึงต้องเชื่อฟังนะครับประการแรกเพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นพระคำซึ่ง สมบูรณ์และดีพร้อมในทุกวรรคตอนในพระคัมภีร์เนี่ยเราไม่สามารถไม่ต้องแก้เลยแม้แต่วรรคตอนเดียวคือไม่มีที่ตินะไม่มีข้อบกพร่องเลยดีทุกอย่างดีทุกเรื่องดีทุกตอนและทุกพระคำและทุกประโยคเพราะสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะนำมาสอนเรา นะเมื่อสิ่งนี้ดีพร้อม เราก็จะดีพร้อมตามไปด้วยนะครับเรามาดูในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบแปดด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นพวกท่านจงเป็นคนดีพร้อม เหมือนอย่างที่พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงดีพร้อม
ความดีพร้อมของเราเนี่ยนะที่พระเจ้าวางไว้ให้เป็นมาตรฐานเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันกับคนของพระองค์บนสวรรค์นั้นเพราะฉะนั้นไม่มีคนบาปหรือใครที่สามารถจะทำได้เลยพูดถึงคนทั่วไปนะครับแต่สำหรับพวกเราที่ตั้งใจทำตามพระคำของพระเจ้าเนี่ยชีวิตเราก็จะดีพร้อมขึ้นไปมาตรฐานของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่ชีวิตเราก็พัฒนาแล้วก็ สามารถจะดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นตามพระคำของพระองค์นะพระเจ้าเนี่ยเรียกเราและเลือกเราให้มาเป็นนะเป็นคนที่ดีคนที่สมบูรณ์แบบขณะที่เมื่อตอนไหนไม่ใช่รอให้เราตายไปก่อนมันต้องตอนนี้ ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เรายังมีลมหายใจอยู่ ซึ่งหากเราเชื่อและทำตามสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับเรามาดูในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหกด้วยกันนะครับ
พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม
พระคัมภีร์ทุกตอนไม่ได้เขียนมาโดยอะไรนึกจะเขียนอะไรก็เขียนคนที่เขียนเนี่ยได้รับการดลใจจากพระเจ้านะครับความชอบธรรมหมายถึงมาตรฐานซึ่งดีพร้อมนะครับ ของพระเจ้า ซึ่งเมื่อพวกเราทำตามก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าเชื่อถือเหมือนกับพระคัมภีร์คนไหนที่มีความน่าเชื่อถือคนนั้นเขาก็จะมีค่าตัวซึ่งสูงเราต้องให้ความสำคัญความน่าเชื่อถือเพราะความน่าเชื่อถือเนี่ยสามารถจะรักษาคุณภาพของชีวิตเรายกระดับชีวิตเราให้เราเป็นคนที่มีคุณค่าที่สูงขึ้นนะครับ เมื่อเราน่าเชื่อถือมาก ชีวิตเราก็จะรู้สึกว่าเรามีคุณค่าที่สูงขึ้นอย่างที่เราไม่เคยคิดมาก่อนนะครับในประการต่อไปเนี่ยนะครับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะครับ มีความแน่นอนแน่นอนแปลว่า สามารถไว้ใจและเชื่อใจได้ทุกยุคทุกสมัยทุกเวลานะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นพระวจนะพระเจ้าก็ยังมั่นคงอยู่เรามาดูในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสามสิบห้าแล้วก็สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อที่เจ็ด
ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย ผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์นั้นคือความซื่อสัตย์และความยุติธรรม ข้อบังคับทั้งสิ้นของพระองค์ก็ไว้ใจได้
ไม่มีอะไรที่สามารถจะทำลายความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจในพระคัมภีร์ และในคำสอนของพระเจ้าได้พระคำของพระเจ้าเนี่ยนะครับ ไว้ใจได้อย่างแน่นอนเมื่อเราเราตัดสินใจว่าเราจะอยู่พระเจ้าตลอดไปแล้ว นะครับไม่เปลี่ยนแปลงเราก็จะทำบัพติศมาด้วยกันโดยการไปทำพิธี เหมือนเกิดใหม่ในทางพระเจ้านะครับเราก็จะกลายเป็นคนเกิดใหม่โดยพระวจนะ ทั้งปากคำและพฤติกรรมต่างๆนะครับและ องค์พระวิญญาณก็จะสถิตอยู่กับเราแล้วก็นำชีวิตเราแม้ จะมีองค์พระวิญญาณสุดอยู่ในเราแล้วก็ตามแต่แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถจะเดินตามพระเจ้าได้อย่างแท้จริงเนื่องจากว่าในชีวิตเราเนี่ยเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งเขาเรียกฝ่ายมารนะครับ หน้าที่ของมารคืออะไรครับมาเพื่อลักลักคือลักขโมย ลักขโมยความสุขลักขโมยความ สงบสุขหน้าที่ต่อไปมันคือฆ่าได้มันฆ่า มันไม่เอาทำเล่นนะครับใหม่ๆมันอาจจะมาล่ออะไรเรา แต่วันใดที่เราเพียงพล้ำหรือเราไม่ทำตามมันมันฆ่าได้มันฆ่า แล้วก็ลักฆ่าและทำลายคือไม่มีอะไรดีนะครับขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเรามีชีวิตใหม่และเมื่อและชีวิตใหม่ที่เราได้รับมานั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับประกันว่าเราจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือหรือเปล่าหาก เรายังไม่ทำตาม คำสอนของพระองค์ นะครับความน่าเชื่อถือนั้นก็ยัง ไม่เกิดขึ้นจริงหลังจากเรารับได้รับชีวิตใหม่นี้แล้วนะครับเรามาดูในพระธรรม ยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่แล้วก็ยากอบบทที่สอง ข้อสิบเจ็ดและยี่สิบหกและเอเฟซัสบทที่สองข้อหนึ่งถึงสามด้วยกันนะครับ
แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกลวงตัวเอง เพราะถ้าใครเป็นเพียงผู้ฟังพระวจนะ และไม่ใช่ผู้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตนเองในกระจกเงา เพราะว่าเมื่อเห็นแล้วก็จากไป และลืมในทันทีว่าตนเองเป็นอย่างไร ทำนองเดียวกัน ลำพังความเชื่อถ้าไม่มีการปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่ตายแล้ว แต่บางคนจะกล่าวว่าท่านมีความเชื่อและข้าพเจ้ามีการประพฤติ จงแสดงให้ข้าพเจ้าเห็นความเชื่อของท่านโดยไม่มีการประพฤติสิ แล้วข้าพเจ้าจะแสดงให้ท่านเห็นความเชื่อของข้าพเจ้าโดยการประพฤติ ท่านเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียว นั่นก็ดี แม้พวกผีก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่น คนโฉดเขลาเอ๋ย ท่านต้องการให้พิสูจน์ว่าความเชื่อที่ไม่มีการประพฤตินั้นไร้ผลหรือ อับราฮัมบรรพบุรุษของเราถวายอิสอัคบุตรของท่านบนแท่นบูชา จึงถูกชำระให้ชอบธรรม เพราะการประพฤติไม่ใช่หรือ ท่านก็เห็นแล้วว่าความเชื่อนั้นทำงานควบคู่กับการประพฤติของเขา และความเชื่อก็สมบูรณ์โดยการประพฤตินั้น และพระคัมภีร์ก็สำเร็จตามที่กล่าวไว้ว่า อับราฮัมเชื่อพระเจ้า และพระองค์ทรงถือว่าเขาชอบธรรม และเขาได้ชื่อว่าเป็นสหายของพระเจ้า พวกท่านก็เห็นแล้วว่า คนหนึ่งคนใดจะถูกชำระให้ชอบธรรมได้ก็เพราะการประพฤติ และไม่ใช่เพราะความเชื่อเพียงอย่างเดียว เช่นเดียวกัน ราหับหญิงโสเภณีก็ถูกชำระให้ชอบธรรม เพราะการประพฤติไม่ใช่หรือ เมื่อนางได้ต้อนรับพวกผู้สอดแนม และส่งเขาทั้งหลายไปโดยทางอื่น กายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นตายแล้วอย่างไร ความเชื่อก็ปราศจากการประพฤติก็ตายแล้วอย่างนั้น ท่านทั้งหลายตายโดยการละเมิดและการบาปของท่าน เมื่อก่อนพวกท่านเคยดำเนินชีวิตในการบาปนั้นตามวิถีของโลกนี้ ตามผู้ครอบครองที่มีอำนาจในฟ้าอากาศ คือวิญญาณที่ทำกิจอยู่ในพวกคนที่ไม่เชื่อฟังในเวลานี้ เมื่อก่อนเราทุกคนเคยประพฤติเหมือนพวกเขาตามตัณหาของเนื้อหนัง คือทำตามความต้องการของเนื้อหนัง และของความคิดโดยวิสัย แล้วเราจึงเป็นคนที่สมควรได้รับการลงโทษเหมือนอย่างคนอื่นๆ
เมื่อเราเชื่อเราก็สามารถจะทำตามพระวจนะของพระองค์ได้ นะครับถ้าเราไม่ทำก็เหมือนกับคนที่อะไร ตายไปแล้ว ซึ่งคนตายแล้วเนี่ยก็หมดความน่าเชื่อถือไปแล้วตายแล้วจากไหนครับตายแล้วจากการละเมิดและความบาปแต่ณวันนี้เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้ว พระเจ้าก็เอาสิ่งเหล่านั้นออกไปเมื่อเราเกิดใหม่แล้วพระเจ้าให้เราเกิดใหม่แล้วพระเจ้ายกเคราะห์กรรมเวรกรรมให้เราแล้วยกบาปผิดทุกอย่างให้เราแล้วเมื่อใดก็ตามแต่ที่เรากลับไปเดินตามกิเลสตัณหาของตัวเองเดินไปตามทางวิถีโลกชีวิตเราในสุดเราก็จะกลับไปตายเหมือนเดิมดังนั้นคริสเตียนที่บังเกิดใหม่ถ้าไม่ศึกษาแล้วไม่ทำตามพระวจนะของพระองค์เนี่ยใหม่ๆก็ตื่นเต้นและที่สุดแล้วก็ต้อง ค่อยๆตายไปคำว่าเราตายไปเนี่ยตายไปในฝ่ายวิญญาณเราก็ยังสามารถเดินได้อยู่แต่ความน่าเชื่อถือนะใครจะมาเชื่อเราเรามาดูในพระธรรมยากอบบทที่สองข้อสิบเก้าด้วยกันนะครับ
ท่านเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียวนั้นก็ดี แม้พวกผีก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่น
มารเนี่ยมันรู้พระคำทุกข้อด้วยซ้ำแต่ผีมันไม่ได้บังเกิดใหม่เหมือนกับเราคริสเตียนที่บังเกิดใหม่แต่ความเชื่อยังกลับไปเหมือนพวกมารซาตานเนี่ยคือการที่เราไม่ทำตามพระคำของพระองค์เนี่ย เราก็ที่สุดเราก็จะตายไปในฝ่ายวิญญาณเหมือนกับความเชื่อของคนที่อยู่ในทางของมารซาตานหรือความเชื่อของผีพวกผีเนี่ยพวกมารซาตานฝ่ายมารซาตานนอกจากมันไม่ทำตามพระวจนะพระเจ้าเนี่ยมันยังพยายามหลอกเราให้หลุดออกจากทางองค์ วิธีที่มันเข้ามาทำ เขาพยายามแทรกแซงเราคืออะไรทำให้เราละเลยทำให้เราขี้เกียจอ่าน ทำให้เราไม่อยากจะเรียนต่อทำให้อยากเราจะศึกษาพระคำเป็นการหลอกอะไรก็ตามแต่ที่เราให้หลุดจากทางของการเรียนพระวจนะเพราะถ้าเราไม่เรียนรู้ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะครับเราก็จะไม่เข้าใจเพราะว่าอย่าลืมว่าในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย สิ่งที่เขียนเนี่ยนะสามารถจะตีความหมายได้หลายความ เพราะพระเจ้าดลใจให้เขียนเป็นเป็นคำเรียกอุปมาอุปไมยเมื่อบางครั้งพอเราอ่านอย่างเดียว สงสัยไม่มาถามตีความหมายผิดไปในสุดเราก็ อ่านแล้วงงมาไม่อ่านดีกว่ามารจะหลอกเราให้กลับไปมีความเชื่อแบบเดียวพวกมันและเมื่อเราทำตามพวกมันนะครับเราก็จะไม่มีชีวิตเราก็จะมีอะไรที่น่าเชื่อถือคริสเตียนคนใดที่ไม่ทำตามพระวจนะของพระเจ้า ก็จะเป็นคนซึ่งเครดิตก็น้อยลงไปเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเลยว่าตัวเราเนี่ยจะไว้ใจตัวเองได้ไหมถ้าเราไม่ทำตามพระวจนะพระเจ้าแล้วใครจะมั่นใจตัวเราพระเจ้าพระองค์พระเยซูคริสต์จึงเรียกให้เราเนี่ยนะครับพยายามทำให้เราเป็นคนที่น่าเชื่อถือทำให้เราเป็นคนที่น่าไว้วางใจเรามาดูในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สองด้วยกันนะครับ
ยิ่งกว่านั้น บรรดาผู้รับมอบฉันทะย่อมได้รับการคาดหวังว่าต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้
ใครที่รับความมอบหมายรับฉันทะอะไรเขาก็จะรับความคาดหวังจากคนที่มอบเนี่ยว่า เขาน่าจะเป็นคนที่ไว้วางใจได้คนรับฉันทะก็ต้องเป็นคนที่วางใจได้พระมหาบัญชาของพระเจ้าบอกว่าให้เราไปออกไปสั่งสอน คนทุกชาติคือไม่เว้นหน้าไหนเลยเพื่อมันเป็นสาวกของพระองค์เมื่อเราเป็นคริสเตียนเราก็เป็นผู้รับมอบฉันทะจากพระเจ้าเราก็ต้องเป็นคนที่ทำตัวให้ไว้วางใจได้นะครับแล้วเราจะพิสูจน์ยังไงล่ะว่าเราไว้วางใจได้หรือเปล่าคำพูดอย่างเดียวไม่พอนะข้อต่อไปพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมีความถูกต้องแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมาตรฐานที่เที่ยงตรงที่สุดนะครับและมีมาตรฐานเดียวเรามาดูในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สามข้อที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ด้วยกันนะครับ
พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถ และพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง
คนของพระเจ้าทุกคนเนี่ยก็ต้องพร้อมในการที่เราจะทำความดีทุกอย่างถ้าเราไม่ทำพระวจนะของพระองค์เนี่ยเวลา มีใครมาเตือนหรือมาฟังคำเทศนาหรือเราไปอ่านพระคำหรือฟังคลิปอะไรต่างๆแต่ใครมาเตือนเรา เราก็ต้องยอมรับการต่อไปพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยสะอาดและบริสุทธิ์ไม่มีความมัวหมองมีความคลุมเครือทุกอย่างชัดเจน บริสุทธิ์ไม่มีสีเทาเรามาดูในพระธรรมมาระโกบทที่เก้าข้อที่สองถึงสามแล้วก็พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ หนึ่งข้อสิบสี่ถึงสิบหกด้วยกันนะครับ
หกวันต่อมา พระเยซูทรงพาเปโตร ยากอบ และยอห์นขึ้นภูเขาสูงตามลำพัง แล้วพระกายของพระองค์ก็เปลี่ยนไปต่อหน้าพวกเขา และฉลองพระองค์ก็ขาวเป็นมันระยับ จนไม่มีช่างฟอกผ้าคนใดในโลกจะฟอกให้ขาวอย่างนั้นได้ เช่นเดียวกับบุตรที่เชื่อฟัง อย่าประพฤติตามกิเลสตัณหา อันเกิดจากความโง่เขลาของพวกท่านในอดีต แต่พระองค์ผู้ทรงเรียกพวกท่านนั้นบริสุทธิ์อย่างไร พวกท่านเองก็จงเป็นคนบริสุทธิ์ในชีวิตทุกด้านอย่างนั้น เพราะมีคำเขียนไว้แล้วว่า พวกท่านจงเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะเราเองบริสุทธิ์
ท่านทั้งหลายใครครับพวกเราเพราะเราเราคือพระเจ้า เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับหากเราเป็นคนบริสุทธิ์เราก็ต้องทำตามพระวจนะของพระเจ้าเคร่งครัดไม่อย่างนั้นชีวิตเราก็จะมีสีเทามาเจือปนอยู่เรื่อย ไม่ใช่สีแค่สีเทาจะมีสีอื่นมาพยายามเจือปนชีวิตเราอยู่เรื่อยนะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนบริสุทธิ์เพราะว่าพระองค์ทรงบริสุทธิ์นะครับโดยการที่เราจะต้องดำเนินชีวิตตามตามพระวจนะของพระเจ้าอย่างเข้มข้นและก็จริงจังในประการต่อไปเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย สัตย์จริงหมายถึงความสัตย์จริงเนี่ย สัตย์จริงอย่างไม่เคยเสื่อมคลายไม่มีการปนเปื้อนความเท็จเลยไม่มีการโกหกซื่อสัตย์และเป็นความจริงนะครับเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณภาพชีวิตที่ดีกับพระวจนะของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้นะครับล้วนเป็นพื้นฐานของชีวิตคริสเตียนอย่างพวกเราเราจะต้องมีสิ่งเหล่านี้นะครับคือความสัตย์ซื่อความซื่อสัตย์ความจริงความดีที่เป็นพื้นฐานนะครับของความซื่อสัตย์และความจริงสิ่งเหล่านี้ความซื่อสัตย์และความจริงเนี่ยนะครับจะก่อให้เกิด ความบริสุทธิ์จากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเราเชื่อและทำตามมาดูในพระธรรมแมทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบเอ็ด แล้วก็แมทธิวบทที่สิบห้าข้อยี่สิบสามแล้วก็ยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเจ็ดด้วยกันนะครับ
นายจึงตอบว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด นายจึงตอบว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด ขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง
ความสัตย์ซื่อและความซื่อสัตย์นั้น ไปสัมพันธ์กับเรื่องของความดีความซื่อสัตย์ก็คือความดีนะครับดังนั้นแก่นแท้ของความดีก็คือความซื่อสัตย์และก็สัตย์ซื่อนั่นเองความซื่อสัตย์ที่เราจะไม่โกหกการชำระ ความชำระก็คือการที่เราแยกพวกเขา ให้บริสุทธิ์ความจริงเพราะพระวจนะของพระเจ้านี่คือความจริงทั้งๆที่ในพระคัมภีร์เป็นมีคำอุปมาอุปไมยหลายแง่หลายมุมนะครับแต่องค์พระเยซูคริสต์เนี่ยทรงใช้มุมที่เป็นความจริงเท่านั้นพระวจนะของพระองค์ก็จะสามารถที่จะชำระแล้วก็แยกเราออกไปได้พระวจนะของพระเจ้าแยกไงให้เราสามารถจะแตกต่างจากคนในโลกแยกได้โดยการที่เราเชื่อและทำตาม นั่นเองเมื่อเราเชื่อและทำตาม พระวจนะของพระเจ้าก็ทำให้เราเกิดความแตกต่างเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์แล้วก็เป็นความจริงนั่นเองนะครับเรามาดูในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ หนึ่งข้อยี่สิบสามและพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อสิบห้าด้วยกันนะครับ
ท่านทั้งหลายได้บังเกิดใหม่แล้ว ไม่ใช่จากเมล็ดพันธุ์ที่เสื่อมสลายได้ แต่จากเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เสื่อมสลาย คือจากพระวจนะของพระเจ้าที่มีชีวิตและดำรงอยู่ ถ้าข้าพเจ้ามาช้า ท่านก็จะได้รู้ว่าควรประพฤติอย่างไรภายในครอบครัวของพระเจ้า ซึ่งเป็นคริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์เป็นหลักและเป็นรากฐานแห่งความจริง
หลังจากเกิดใหม่แล้วเราจะรักษาชีวิตใหม่ของเราเนี่ยนะครับ จาก พระวจนะของพระเจ้าจากความจริงนั่นเองเรารักษาเนี่ยเรามาอยู่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราก็ต้องดำเนินชีวิตตามพระวจนะดำเนินชีวิตตามความจริงเมื่อชีวิตเราดำเนินชีวิตตามความจริงเนี่ยนะครับพระวจนะของพระเจ้าก็จะช่วยปลดปล่อยเราให้มีอิสระให้เป็นไทยนะครับจากความเท็จจากความกลัวจากความอิจฉาริษยาจากความชิงชังเหมือนสมัยก่อนเราไปกลัวอะไรเราก็จะ ตกเป็นทาสของมันอย่างเช่นทำไมเราต้องโกหกหลายครั้งที่เราโกหกเพราะเรากลัวไงโอ้ทำไมโกหกไม่ได้เลยจะรู้ไปเนี่ยโหยุ่งแน่ แต่ถามว่าสิ่งที่เรากบไว้ยังอยู่ไหมมันก็ยังอยู่แต่ถ้าเรา เราไม่โกหกเราค่อยๆบอกไปรู้ซะเลยดีกว่ารู้ซะเลยตอนนั้นโอเคเราอาจจะไม่ถูกใจเราอาจจะโดนต่อว่าโดนอะไรตำหนิบ้างแต่แล้วมันก็จะจบไปแต่ถ้าเราจะเกิดโกหกแล้วเก็บเรื่องอะไรมาเล่าบางอย่างไว้นานวันไปกำลังสั่งเรากำลังสั่งสมเครดิตเรากำลังสั่งสมความน่าเชื่อถือมาอย่างดีเลย อ้าว อยู่ดีๆเขาไปขุดเจอเรื่องนี้ขึ้นมาสิ่งที่เราทำไปโอ้โหที่ทำไปมันหวังอย่างนี้นี่เองจบเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เดินตามพระวจนะข้อต่อไปทำไมเราต้องเชื่อและทำตามพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่า พระวจนะของพระเจ้ามีความชอบธรรม พระวจนะของพระเจ้าเนี่ย เป็นความจริง มีความถูกต้องมีความยุติธรรมมีความบริสุทธิ์และมีความ ซื่อสัตย์มีความดีงามมีคุณธรรมซึ่ง เป็นความหมายเดียวกับความสว่างนั่นเองเรามาดูดูต่อในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ห้าถึงเจ็ดแล้วก็เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่แปดถึงเก้าด้วยกันนะครับ
นี่เป็นข้อความที่เราได้ยินจากพระองค์และบอกกับพวกท่าน คือว่าพระเจ้าทรงเป็นความสว่าง และมืดในพระองค์ไม่มีเลย ถ้าเราจะว่าเรามีสามัคคีธรรมกับพระองค์ขณะที่ยังเดินอยู่ในความมืด เราก็โกหกและไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความจริง แต่ถ้าเราเดินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่าง เราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น เพราะเมื่อก่อนท่านทั้งหลายเป็นความมืด แต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างคนของความสว่าง เพราะว่าผลของความสว่างคือทุกอย่างที่เป็นความดี ความชอบธรรม และความจริง
เพราะว่าเมื่อก่อน เราเนี่ยเป็นความมืดแต่บัดนี้เนี่ยพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์เนี่ย พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เนี่ยก็ได้มาชำระพวกเราให้ปราศจากบาปนั้นแล้ว ทำให้เราได้พ้นจากข้อกรรมเวรกรรมสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการทำให้ คนตาย ฟื้นขึ้นมานะครับ คืออะไรครับก็คือการเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้า นั่นเองก็ขอหนุนใจอ่านในพระคำเนี่ย แม้เป็นคำอุปมาอุปไมยแต่แค่เราอ่านหูเราได้ฟังแล้วตกในใจเราแล้วก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ด้วยเช่นกันนะขอบคุณพระเจ้านะครับ